สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแหม่มก็จะมาปลูกมันเทศนะคะ ของญี่ปุ่นค่ะ เป็นมันหวานนะคะ วิธีการเตรียมดินนะคะ การปลูกมันเทศกับการปลูกสตรอเบอรี่นะคะ เตรียมดินเหมือนกันเลยค่ะ ทำแปลงก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่ค่ะคลุมพลาสติกเรียบร้อยแล้วก็นี่ค่ะ นี่คือเป็น กิ่งพันธุ์นะคะ มันที่เราจะปลูกนะคะ มันจะปลูกนะคะ สายพันธุ์เบนี่ฮารุกะนะคะ นี่ค่ะ ก็จะใช้มีดนะคะ ใช้มีด กรีดแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ จริงๆอ่ะที่คนญี่ปุ่นเขาปลูกนะคะ เขาแค่เสียบแบบนี้ไปเลยอะค่ะ เสียบแบบนี้ นะแต่ว่าแม่มาอยากปลูกให้มันแบบว่านอนๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะวางนอนๆ ให้มันเป็นนอนๆ โอเค แบบนี้ แล้วก็กลบดิน แล้วก็วางแนวนอน แล้วก็กบค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คนญี่ปุ่นเวลาเขาปลูกเนี่ยเขาปลูกเสร็จเขาไม่ได้รดน้ำนะคะ เขาจะเลือกปลูกวันที่ก่อนฝนจะตกนะคะ เพราะว่าพยากรณ์ที่ญี่ปุ่นค่อนข้างแม่นยำค่ะ พอเขารู้ว่าฝนจะตกเขาก็จะมาปลูกแบบนี้รอไว้เลยค่ะ โอ้โห สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก โอ้โห แดงสวยเต็มไปหมดเลย โอ้โห สตรอเบอรี่เพียบเลย ว้าว นี่ค่ะเพื่อนๆ ผลผลิต โอ้โห ลูกใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวคอยดูนะ เรียกโนอะนะคะ ถ้าบอกว่าโนอะ มีสตรอเบอรี่นะ โอ้โห ลูกยังไม่ทันแดงนะคะ ลูกแบบนี้นะ โนอาเขาก็จะเก็บแล้วนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวบอกเขานะ เดี๋ยวโนอาคงจะแบบรีบ รีบวิ่งมาเก็บ ใครอยากกินสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆบ้าง นั่นง่าย <laughs> นี่นะคะ สตรอเบอรี่ค่ะ เห็นไหม ลูกมันก็จะแบบใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวแม่เด็ดให้ค่ะ เดี๋ยวลูกเล็กๆมันจะหลุด นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมนี่ค่ะ อันนี้ฝ่ามือนะ อันนี้ลูกค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ ทยอย อุ้ยยุงยุง โอ้โห น่าเห็นไหมคะ <laughs> น่านั่งข้างในนี้ก็ได้นี่ลูก โอเค เนี่ยเดินเข้าไปในนี้ก็ได้นี่ค่ะ นั่งยองๆ ไหนลูกแดงยัง เอ้ย เอาไว้ก่อน ว้า ยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่อะค่ะ แดงนิดเดียวเอง นี่ไงลูกนี่ไง นี่ลูก โอเค ว้าว เดี๋ยวไปโดนอันนี้ เดี๋ยวไปโดนกิ่งอื่นเข้า นี่ไงอีกลูกเล็กนะ ยังไม่ค่อยหวานเท่าไหร่มั้งแม่นี่ไงลูกแดงเนี่ย
นี่เหรอนกกัด
ตัดทิ้งไปเลย แต่หวานนะเอ้ยระวังเก็บมาก่อน นี่ค่ะเพื่อนๆได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะนี่ แล้วก็ยังมีอีกหลายลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันใหม่นะคะ วันนี้เก็บเท่านี้ก่อนค่ะไปเก็บมันกันพี่จิก็มาช่วยเก็บด้วย
なんだ。
นี่ค่ะ วันนี้ก็จะได้ถึงเวลาเก็บมันแล้วนะคะ
ほら見て、イチローが。
พ่อต้องเอามีดเนี่ยตัดเถามันออกก่อน
ねえパパ、
いいね。
イチローがちょっとこっちでおしっこした。
大丈夫。おー。
อันนี้ใช่ไหม
うん。
ก็ตัดเนี่ยออกอ่ะ
炭酸どころ
ใช่
炭酸もと。
ใช่
ねえパパ、この手袋サイズがない。
いいな。
この羊すごいよ。
ใช่ ตัดเถาออกก่อน กบหรือคางคก
嫌だ。
พ่อยา อันนี้กบหรือคางคก
ไม่รู้อะ
คางคกสิเนี่ย
パパ。
พ่ออย่าไปแกล้งมัน ปล่อยมัน เอาดินกบมันไปเลย เอาดินกบมันไปเลย ให้มันหลับไปเลย
パパ、嫌だ、カエル苦手なの。
大丈夫。
ให้มันนอนหลับไป อย่าไปยุ่งกับมัน ให้มันนอนไปโอเคมาเรามาเก็บมันกัน
オッケー。
แล้วก็เอาพลาสติกดำออก
パパ、なんでお家の近くでカエルなんているの？
気持ちがいいんじゃないこれ乗るの。
เอาพลาสติกดำออก เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บมันกัน
いいな。
ใช่
カエル嫌い。
ขุดดิ
あ、これ何や。
ดึงจี้มีไหม
まだไม่ชอบอ่ะ
パパはこれ。パパはこれ食べる。
โอ้ หัวมันหลุดอยู่ข้าง
おほほほ、やみゆわにゃ。またかし。
เอาวางไว้ข้างหน้า กองไว้ข้างหน้า พี่จีขุดเร็ว แหมเมื่อกี้นี้พี่จีช่วยได้นะ
一度こっちこっちほら。
ねえパパ、重たい。
จีนี่ พี่จีขุดแล้ว
ねえパパ、これ。
一度ほら、たまの
กด
ねえパパ、どんどん抜けてる。
これこっちからやってから、こっちから、ほら、これから、ほら、こっちから、ほら。
うわー、
โหจริงๆทรายมันไอ้นี่มากเลยนะเนี่ย แค่นี้มันก็เห็นแล้วเนี่ยเนาะ
じゃ
パパ、
あ。あ、あれ取れた。
取れた。
โอ้หัวใหญ่ไหม
これいてこいな。
ねえパパ、ほら。
いや、取ってから、お芋さ。
โอ้ใหญ่มาก
お芋さんいっぱいあるよ、ほら。
เอือ
大きいね、これね。
じゃあこれも取ってみる。
これも取ってみる。じゃあ、いい？一度、これ待ってるね。
โอ้โหพี่จิเนี่ยพี่จิช่วยหน่อย
おほほ。
今、あ、逆でか。 <laughs> よ。
ねえ、これ小さい。
まだあるんだなって、中よく見てから土の中いっぱい入ってるから。
พี่จีช่วยหน่อย พี่จีช่วยหน่อย
いいの？
หมดแล้วจับดีๆสิ อุ๊ย โอ้โห
เนี่ยเยอะ
เจอไหม
あ、เจอแล้ว
จับเอามาให้หมดลูก โอ้โห
パパこれ大きいすっごい。
โอ้หัวใหญ่น้องอาจเจอแต่หัวใหญ่ๆอ่ะ
โอ้น้อยจันชนะได้หรอจ้ะ
โอ้หัวใหญ่มาก จับให้เกลี้ยง
โนอาโรตะไม่ตะกรอบอ่ะ
あるよ、ちょっと。
โอ้ยหมดแต่จะこれこれこれかな。
นี่ไง นี่ไง
やめいくよ。
นี่ไง พี่จี
ねえ、こっちにはなんかある気が。
โอ้โห อันนี้หัวใหญ่เนี่ย เอือ นี่
あ、ママの優勝だ。
นี่ จับดีๆนะ บางทีมันก็อยู่ลึกๆนะ อุ๊ย
パパしかれちゃったらなんか。
โอ้โห นี่
パパ、こっちになんかあるんじゃない？
おー。そこないよ、もうここには。
หาดีๆนะ เดี๋ยวเผื่อมันหลงอยู่นะ
ねえ、なんかちょっと硬いの、こっち。
ないよ、ほら。
見つけられるんだろう。
โอ้โห โนอาเจอใหญ่สุดเลยอุ๊ย
あ、一緒に見つけた。
แม่ก็เจอ
パパのはอาหารใหญ่มากเลยอะ
โอ้โห นี่ โอ้ยนี่
また負けちゃったよ。
นี่ไง โอ้โห นี่ใหญ่มาก
ねえ、カエル多くんじゃない？
大丈夫、いないで。
ねえ、砂だらけ。
เอ๊ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือผลผลิตของเรานะคะ ก็เนี่ย เก็บกินไว้ในครอบครัวนะคะกำลังพอดีเลยค่ะ ก็ วิธีเก็บนะคะ ก็ไม่ต้องล้าง แล้วก็อันนี้เป็นกล่องแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็แค่เก็บแบบนี้เลย เนี่ยปัดเอาดินออกหน่อยๆ ก็เก็บไว้นะคะ เอาไว้ในบ้านไม่ตากแดดนะคะ เอาไว้ในบ้าน ในที่ที่มีลมผ่านนะคะ เดี๋ยวแหม่มก็จะเก็บไว้ประมาณ1เดือนนะคะ เก็บ1เดือน แล้วก็เอามาเผากินค่ะ ช่วงเดือน1อ่ะ ช่วงเดือน12หรือเดือน1นะคะ เป็นช่วงที่อากาศหนาวๆนะคะ โอ้โหมันจะแบบว่า หวานอร่อยมากเลยนะคะ ช่วงนั้นนะ ก็จะเก็บใส่อย่างนี้นะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปแบ่งให้บ้านของแม่พ่อแว่นนะคะ จริงๆแหม่มไม่ชอบหัวใหญ่มากนะ ชอบหัวใหญ่สักประมาณขนาดนี้ค่ะ กำลังอร่อยมันเข้าเตาได้พอดีเตา โอเค แบบนี้นะคะ นี่ค่ะเสบียงอาหารนะคะของแหม่มค่ะเพียบเลยนะคะฟักทองก็ยังมีนะคะส้มเสริมว้าว นี่ค่ะเพียบเลยค่ะ ว้าว อุ้ยน่ากินจังเลย อุ้ยมันเผา ว้าว พ่อลูกนอนดูการ์ตูนอยู่นี่พ่อ มันเผาหวานมาก
เดี๋ยวพ่อก็พ่อ
มีอีกมีอีก
เดี๋ยว
แม่จ๋านี่เป็นอะไรหมดที่เอาบัตรจากโรงเรียนเหรอ
อันนี้ที่เราปลูกที่เราเก็บกันไงลูก หวานนะ กินยัง
ป้า
หวานใช่ไหม
うん。
うん。
มาม่าอันนี้อร่อยมากอ่ะ
ねえパパ、
うん。
今日はテーブルも自分できれいにして、ソファーもきれいにしたの。
そうなの？
うん。うん、おいしいです。
うん、美味しい。
อันนี้ก็หวาน
うん。
うんふん。
あ、ローの高いもまだ残ってたんだった、幼稚園の。
美味しいね、お芋さん。
ถ้าเก็บไว้หนึ่งเดือนอ่ะ เก็บไว้1เดือนอ่ะจะหวาน อันนี้ไหนกินหมดยังเนี่ย
うん。เดี๋ยวทิ้งที่นี่
อ่ะใส่เปลือก ก็มีมันหนึบอีก
นี่อะไรเหรอ
โอ้พี่จีชอบแล้วนะป้อนพี่จีสักหน่อยสิ
もうで、うん。
一郎ชอบอะไรเนี่ย
大切なじゃがいもを落としたからだって。
ใช่ พี่จีชอบมันนะสิ
でべべべべ。
一郎
ロアがあげる。
あ、
いい？
โอ้โหกินใหญ่นะ
しょうがないな。
一郎กินใหญ่นะ
พี่จีบอกว่าหนูก็ช่วยเก็บนะหนูกินหน่อย
美味しいか一郎。
おいしかった。
หวานมากคนญี่ปุ่น
อือหือ
จะนิยมกินมัน
สวัสดี
มันเผาอะค่ะเดือน12
何？
สวัสดี
เดือน1 นี่
สวัสดี
よし
จะหวานมาก
よし
โอ้โห
โอ้โห
พี่จีชอบ
食べないの。
เดี๋ยวแม่เอามันหนึบมาให้
อร่อยอ่ะ
楽しみだね。
美味しいな一郎ママ。うん。
うん。またまた一郎食べたいなって。
よし。いくよ。สวัสดีสวัสดีお手お手一郎お手こ。あ
เนี่ยอันนี้พี่จีก็กินนะพ่อ
うん、はい、ชอบอ่ะ
เนี่ยมันหนึบ
อืมนี่อะไรเนี่ย
ก็ที่แม่ทำไง
อืม
これのアムを食べた。
อืม
อร่อยเนี่ย
これ固まってる。
食べたいのか一郎。
食べる？
ダメダメ。
เสียดายลูก <laughs> ให้พี่จีกินอันนู้นดีกว่ากินง่ายกว่า
うん。食べる？
อืม
うん。
ลองกินดู
おバイバイボールベタバイ。
ก็แบบที่เขาขายอ่ะ
一郎
อือหือ
こんなに汚くなっちゃった。
一郎สวัสดีสวัสดีสวัสดีอ่ะโอ้
ティッシュティッシュ持ってきて。
ไปหยิบมาเองค่ะลูก
自分でやるの言っておいて。
ใช้ให้แม่หยิบของไม่ดีนะไปหยิบมาเองค่ะ
お茶持ってきて。
เนี่ยพอให้ดูการ์ตูนแล้วพูดตามการ์ตูนแบบนี้แม่ไม่ชอบนะเดี๋ยวแม่ไม่ให้ดูนะ
YouTuber。
違うよ。
あ、おいしい。
แม่จ๋าหนูไม่ใช่พูดตามนะ
จะพูดไม่ได้แบบเนี้ย
うんふん。
บอกว่าแม่ไปหยิบทิชชู่ให้หน่อยแบบเนี้ย
え、食べない。
あ、おしった。一郎が食べちゃうよ。
ถ้ากินเปลือกกินได้พ่อ
いいの？
เออ
うん。
มันจะหนึบๆแล้วมันจะเก็บได้นานค่ะเป็นการแปรรูป
あるの？
お座り。
ชอบไหมอร่อยเนาะ
座り。ソリー、ソリー。あ、めく
ให้เยอะเกินไปพี่
ソリー。
หนูอาจต้องฉีกให้เป็นก้อนๆอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จิตติดคอ
少ないなってそれじゃ。
อืมโอ้โหใครเขาให้อย่างนั้นนะลูกเฮ้ย
だってやり方がないんだもん。
ちょっと美味しいな。
โอเคนั่นคลิปนี้จะไปก่อนแล้วนะคะ
パパ、ここに。
マンゴーティッコンお茶。
ねえパパ、ここにさつまいも乗せて一郎にあげるの。ちょうだい。
自分でやってごらん。
ここに入れて。ぽいぽいって。
自分でカツカツしてやってごらん。
แม่จ๋าเอานี้แล้วก็ใส่แล้วก็ให้พี่จีมา
จ๋า อืม
แล้วก็ตำพ่ออ่ะ
หักสิหักได้ไหมอ่ะ ให้มันนุ่มมากอะหักมันเดี๋ยวมันเละให้พ่อทำให้ดีกว่าลูก
あ、ここ溶ける。
นั้น bye bye กันดีกว่านั้นสวัสดีค่ะกันก่อนแล้วลูกไป
うん、สวัสดีค่ะ
คลิป
一度も触りしてごらん、ほら、一緒にほら。
せーの、สวัสดีค่ะ
待っててほら。
พี่จีชอบมันมากเลยค่ะ
一郎、座り。座り。サワディーカー、サワディー。
สวัสดีโอ้ยโอ้ยโอ้
サワディー、ほら、
ねパパ、
ยโอ้ย
サワディー、よしよしよし。
ノア、ノア、
<laughs> โอเคไปแล้วค่ะ
ノア。